นี่ฮะทุกคนเริ่มมากันแล้วนะฮะ เข้าแถวกันนะจ๊ะ Nose Tea เริ่มมาเข้าแถวกันแล้วจ้า อันนี้คือทำเลทองเลยนะ สยามเซ็นเตอร์ ชั้นเดียวกับหลายๆร้านตรงนี้ฮะจำง่ายๆ ชั้นเดียวกับ Sizzler แล้วกันอะ แต่เราจะมามุ่งเน้นที่ Nose Tea นะฮะวันนี้ เริ่มมีคิวแต่ สิบโมงเช้าห้างเปิดเลยจ้ะทุกคน ถ้ามาเช้ากว่านี้รอคิวนานนิดนึงใจเย็นๆนะฮะเนี่ย นี่บรรยากาศรอบๆนะฮะทุกคน กำลังเช้าๆกันอยู่นะฮะ คนก็มาที่นี่กันแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นทำเลที่แบบเขาเรียกว่าปราบเซียนมากๆทุกคน นะฮะ ตรงเนี้ยปราบเซียนฮะทุกคนหมุนเวียนเปลี่ยนไป แต่เราหวังว่า Nose Tea จะอยู่คงกระพันนะจ๊ะ เพราะว่าลูกค้าเหนียวแน่นมาแต่เช้าเลยฮะ แสดงว่าของเขาดีจริงปังจริงนะฮะทุกคน ชั้นสองนะฮะทุกคน ชั้นสองสยามเซ็นเตอร์นะจ๊ะ นี่ฮะทุกคน นี่ นะฮะ เลิศมาก
เป็นอีกแล้วเหรอเชฟ
ไหนแนะนำพี่หน่อย พี่จะงงๆถ้าเกิดมองแล้ว อันนี้เป็น
ตัวนี้จะเป็นส้มครีมชีสนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชาไทยครีมชีส
อ่า
ตัวนี้จะเป็น signature ของทางร้านค่ะ เป็นชานมปั่น มีไข่มุกกับครีมชีสค่ะ
อ๋อ ดูหน้าตาอันนี้ของคนอื่นนะฮะทุกคน นี่ค่ะ คิวมาถ้ามานานกว่านี้นะฮะ รอคิวยาวแต่ต้องรอหาของดีของอร่อยนะฮะทุกคน จะเน้นแนวชาผลไม้ด้วย แล้วก็มีเนื้อผลไม้ด้วยประมาณนี้ฮะทุกคนต้องมาลองนะฮะ คนจ๋า Nose Tea ค่ะ จะมีความเกี่ยวพันกับนี่ค่ะ ตรงนี้ด้วยนะฮะ แผ่นดึงเสี้ยนสิวนะฮะทุกคน เนี่ยเผื่อใครสนใจนะฮะ เรามาศึกษา หาความรู้ความอร่อยความแซ่บกันนะฮะ ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นสองค่ะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ยหน้าตาน่าทานมากเลยต้อง เราต้องทวนเมนูไงฮะทุกคน ถ้าเป็นเมนูที่ signature เนี่ยเขาจะต้องมาสั่งเลยนะฮะ สั่งรับสดๆกันเลยนะ เห็นได้ข่าวว่าฮอตมาก นะฮะ จะมีชีสนะฮะอยู่ข้างบนเมนูอะไรนะน้องที่บอกว่าจะต้องมามารับที่นี่เราต้องไม่มีไรเดอร์
อันนี้ จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหมทำไมถึงต้องมารับที่นี่เท่านั้น
ใช่ เพราะว่ามันเป็นเมนูปั่นค่ะ
อ๋อถ้าเป็นเมนูปั่นต้องมารับที่นี่เท่านั้นนะฮะไม่รับไรเดอร์ไม่รับ
ใช่
ใครมาเอาให้แทนนะฮะทุกคนฮอตมากค่ะ นี่สยามชั้นสองนะฮะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะคนมากันแล้วค่ะทุกคนเพิ่งห้างเพิ่งเปิดเองทุกคนฮอตปังมาก นี่ค่ะทุกคนดูสิเขามานั่งทานกันเดี๋ยวเรามาถ่ายกันนะเอ้ยอุ้ยน้องๆกินอะไรกันบ้างวันนี้โนสอะไรถึงได้มาที่นี่ฮะถึงได้มารู้จักจาก Nose Tea จากที่ไหนกันบ้าง ใน TikTok เหรอฮะอ๋อแล้วหนูเมนูอะไรฮะวันนี้
วันนี้อันเป็นชาส้ม
ชาส้มแล้วก็มีเนื้อส้มด้วยใช่ไหมฮะ
มีครีมชีส
ครีมชีสด้วยแล้วของหนูล่ะคะ
ของหนูชาชาลิ้นจี่ค่ะ
ชาลิ้นจี่อร่อยเนาะน่าทานมากเลยมีเนื้อลิ้นจี่ด้วยป่ะมีแล้วของหนูอะคะ
ชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวมัทฉะ เป็นชานมเหรอฮะ
ชานมเพิ่ม เพิ่มครีมชีสค่ะ
อ๋อแล้วเป็นเมนูสุขภาพเนาะเออเนี่ยค่ะมากันเป็นเพื่อนกันอย่างนี้เลยค่ะเป็นแก๊งของ Nose Tea เลยนะฮะขอบคุณมากนะหนูเนาะจ้าขอบคุณนะครับโชคดีลูกโชคดีทุกคนเลยนะฮะนี่ค่ะบรรยากาศนะฮะหน้าร้าน Nose Tea ค่ะทุกคน มากันเนี่ยแต่เช้าเลยอ่ะอืม เนี่ยเขามาจากนี้ก็เรียนกันจากโลกโซเชียลไง นะฮะบรรยากาศ กำลังมาค่ะห้างเพิ่งเปิดสิบโมงปั๊บนะฮะคนมากันเพราะไม่นั้นน่าจะต่อคิวยาวกว่านี้ ทุกคนนี่ ว้ายดูสิทุกคนนะฮะ นี่ค่ะคนเริ่มมากันหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วนะฮะทุกคนอย่างที่บอกช่องเราเนี่ยจะเป็นช่องเล็กๆนะฮะทุกคนมีคนติดตามจากการเดินทางจากการเนี่ยค่ะมาแบบนี้ก็จะเจอน้องๆแล้วก็ช่วยกันติดตามกันไปแล้วก็จะมีของดีๆโรงแรมดีๆที่พักดีๆอาหารอร่อยๆร้าน Nose Tea แบบเนี้ยเราก็มาฝากบอกต่อโชคดีที่บางคลิปเนี่ยเราก็จะมีโฆษณาเข้าตอนนี้ช่องของเราก็มีโฆษณาเข้า สามสี่สิบ ตัวแล้วก็จะมาลุ้นกันว่าคลิปนี้จะมีโฆษณาเข้าไหมอันทุกคนฝากแชร์ฝากกดติดตามกันไปเนาะบางทีจะได้นึกออกว่ามาเที่ยวสยามมาหา Nose Tea อยู่ตรงไหนไปเชียงใหม่ไปพักที่ไหนเที่ยวตรงไหนร้านอร่อยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะไปออนไลน์จะไปทำหลักสูตรที่หาดใหญ่ จะไปทำหลักสูตรที่หาดใหญ่ก็จะเอาร้านอะไรอะไรอร่อยอร่อยมาดูกันมาฝากกันนะฮะทุกคนนะน้องๆเมื่อกี้น่ารักมากเลยอยู่มหกนะนั่นน่ะนะฮะเป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบว่าพากันมาพากันมาชิมอะไรอร่อยอร่อยกันนะฮะทุกคนอันช่องนี้จะเป็นช่องที่บอกต่อสิ่งดีๆนะครับ นี่ฮะ Nose Tea สยามเซ็นเตอร์ชั้นสองจ้า